สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ NaNa Tech ช่องสำหรับคนรักเทคโนโลยีและ gadget นะคะสำหรับคลิปที่แล้วเป็นการแนะนำโปรโมชั่นใหม่จาก 3BB นะคะกับ 3BB Smart Mesh วันนี้แอมมีรีวิวค่ะ หลังจากที่ได้ติดตั้งโปรโมชั่นนี้แล้วนะคะ มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ พิเศษอย่างไรสำหรับแพ็กเกจนี้ค่ะ ก่อนชมอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องกันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ สำหรับแพ็กเกจ Smart Mesh นะคะ มีอุปกรณ์หลักๆ 3 ตัวด้วยกันค่ะ ประกอบไปด้วย 1 คือตัว ONU นะคะ เป็นอุปกรณ์จากทางหัวเว่ยค่ะ โดยพอร์ตด้านหลังนะคะ จะมีปุ่มเปิดปิด และช่องเสียบอะแดปเตอร์ และพอร์ตแลน1พอร์ตนะคะ ใช้ในการเชื่อมต่อกับตัว Mesh ตัวที่ 1 นั่นเองค่ะ และช่องสุดท้ายสีเขียวนะคะ เป็นช่องที่ใช้เสียบสาย fiber ออปติกค่ะ โดยตัว ONU ตัวนี้นะคะ จะเป็นการเซตโหมด bridge เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อุปกรณ์ชิ้นที่ 2 นะคะ นั่นก็คือตัวอุปกรณ์ Mesh นั่นเองนะคะ เป็นอุปกรณ์จากทางหัวเว่ยเช่นกันค่ะ กับรุ่น Echo Light WA 8021V5 ค่ะ เป็น 1,200 เมกะบิต per sec Dual Band นะคะ โดยตัว Mesh สามารถปล่อย Wi-Fi ได้ 2 คลื่นด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ 2.4 GHz และ 5 GHz ค่ะ โดยตัว Mesh ทั้ง 2 ตัวนะคะ จะมีพอร์ตเหมือนกัน นั่นก็คือมีพอร์ตแลน1-3 นะคะ มี 3 ช่อง และช่อง Reset นะคะ 1 ช่องค่ะ และช่องต่อ AC นะคะ หรือตัวอะแดปเตอร์ 1 ช่อง โดยตัว Mesh ตัวที่ 2 นะคะ สามารถนำไปวางที่จุดไหนก็ได้ในบ้านนะคะ เพื่อกระจายสัญญาณในจุดที่อับสัญญาณ อย่างเช่นคนที่มีบ้าน 2 ชั้นนะคะ สามารถเอา Mesh ตัวที่ 2 ไปวางที่ชั้นที่ 2 เพื่อกระจายสัญญาณได้ค่ะสำหรับในส่วนของ Wi-Fi นะคะ เมื่อเราใช้อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตนะคะ สแกนตัว Wi-Fi จะเห็นได้ว่าจะมีตัว SSID หรือชื่อของ Wi-Fi ขึ้นมา 3 ตัวด้วยกันค่ะ โดยตัวแรกนะคะเป็นในส่วนของท่อที่ 1 ที่ท่อความเร็วพิเศษนะคะ 200 เมกทับ200 อันนี้ก็คือจะเป็น 3BB Wi-Fi เกม 5 GHz นะคะ อันนี้คือแอมได้เปลี่ยนเป็นชื่อเป็นเกมนะคะ เพื่อจะแยกความสับสนของตัวเองค่ะ แต่ปกตินะคะ ถ้าส่วนมากช่างจะเซตมาให้เป็นตัว private นะคะ อันนี้ก็คือแยกท่อไปเลย 1 ท่อ 200 นะคะทำให้เวลาเราเล่นเกมผ่าน Wi-Fi ไม่ว่าจะเป็น ROV หรือตัว PUBG นะคะ จะไม่มีการดึง speed กับอีกตัวหนึ่งนะคะ โดยอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอีกท่อความเร็วเช่นเดียวกันค่ะ ปล่อยออกมา 2 คลื่นนะคะ นั่นก็คือ 3BB Wi-Fi อันนี้จะเป็นคลื่น 2.4 GHz ค่ะ และ 3BB Wi-Fi 5 GHz จะเป็นในส่วนของ Wi-Fi 5 GHz นะคะ โดยตัว 2.4 และ 5 GHz นะคะ 2 ตัวด้านล่างอย่างในตัวอย่างนะคะ ก็จะแยกท่อความเร็วเป็น 200 เมกอีกเช่นเดียวกันค่ะ มาดูในส่วนของการ test speed กันบ้างนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ในการ test speed วันนี้ค่ะ เป็นการใช้ iPhone 10R นะคะ ในการ test speed ค่ะ โดยใช้แอปพลิเคชันของ iOS นะคะ ที่ชื่อว่า Speed Test ตั้งเซิร์ฟเวอร์นะคะ เป็นของบริษัท Symphony Communication ค่ะ อยู่ที่กรุงเทพนั่นเองนะคะ และก็เป็นการ test speed จาก Mesh ตัวที่ 1 และ Mesh ตัวที่ 2 นะคะ เดี๋ยว speed จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ คะสำหรับคลิปนี้กับการรีวิวแพ็กเกจใหม่ล่าสุดจาก 3BB นะคะ กับ 3BB Smart Mesh ค่ะสำหรับคลิปหน้านะคะแอมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนรหัสผ่านนะคะสำหรับแพ็กเกจ 3BB Smart Mesh ค่ะทำอย่างไรยุ่งยากหรือเปล่านะคะ อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ